ต่อนัดต่อนัดโนะแล้วก็แม็กกาซีน
อืม เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเจอ เจ ที เจ ที เอ็น แล้วก็ <laughs> แล้วก็ A เอาไปสี่ไปเลยล่ะ
<laughs>
เออเขาสามเขาสี่
ใช่ของเราสี่รวมชื่อเลย ของเรานี่ของเราตี้มั่วครับ ไปเรื่อยเล่นไปทุกตี้ ไม่มีตี้เป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีฉายา
โอ้จานบอยนี่ไอ้นั่นทั้งวันเลยวะ <laughs> ไอ้ จี ที เอ ทั้งวันเลย
อืม
อันนี้ปะนี่ ไกลๆหน่อย อืม
ผมตามแล้ว <laughs> ขี้เกียจโดด นู่นแหละกลางร่มนู่นแหละค่อย ค่อยฉีกออก รอซื้อหูฟังใหม่ก่อนอาจจะ โหดขึ้นอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
<laughs>
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
พันกว่าบาทก็มีเอาสักราคาสักพันหนึ่งอะ
อย่างน้อยก็ ผมจะจัดตัวสามพันเนี่ยพี่
โอ้ สองตัวสองตัวซ้าย
โอ้ไป
สามตัว
หนึ่งสองสาม
ตรงไหนอะ
บานเลยโอ้โห
สี่ห้า
อยู่ข้างหลังผมเนี่ย
สามตี้กับเราสามตีกับเรา
เอาไงเอาไง
สามตี้กับเรา ผมข้ามทางแล้วนะ
ขอลงก่อนขอลง
ข้ามทางแล้วนะ
เออไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ
ผมเออไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นผมข้ามทางมาแล้ว
ไม่ทันแล้วผมอ่ะ เฮ้ยมันลงอยู่ข้างล่าง
ใครใครวิ่ง ใครวิ่งอยู่ข้างบนหัวผม
ผมผมผม มีมีลงมัน
มันลงอยู่ข้างล่างผมเนี่ย
มันมีลงตัวนะอยู่อยู่ตรงโกดัง ใกล้ๆเราอ่ะพี่พี่ตี้
โอ้ยชิบหายแล้วได้เอฟ
เนี่ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
พี เอส
ชิบหาย
ผมนะนี่ผมนะ
ไม่เจอ ปืนปืน
แพทใหม่ผมร้อนๆเสียงตีนยังไงไม่รู้วะ <laughs> เหมือนมันยังไงวะมัน
ปืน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  ลูกซองก็เอาโอ้ย วิกเตอร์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 
เอาหมดเลยตอนเนี้ย
อ๋อพี่นัทลงทางโกดังเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่มีตัวลงเหรอพี่
<laughs> ไม่มีตอนแรกผมนึกว่าตัวอื่นเนี่ยเห็นเห็นลงเห็นล่มไว
เออ เห็นเอ
ๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
พี่เห็นผมอยู่ใช่ไหม
ใช่
อยากได้ red dot ตอนนี้อยากได้ red dot ไม่มี red dot ยิงไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระเบิดอะไรมาเนี่ยนี่วะ
ตรงไหนวะเนี่ย ซีโฟ
มันปลาอะไรมาน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะ อาร์ พี จี อ่ะ
เฮ้ยเห็นอะไรแล้ว มันอยู่นั่นน่ะ แม่งเอ้
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอืม
ย กระโดดลงพอดี มันหนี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 มันไปละดึงผมได้ดึงผมได้ดึงผมได้
เออพี่เอกไปดูนะผมจะดึงพี่
ได้ดึงได้
เฮ้ยมันมาพี่
มา
มาละมาละมาละ
ไอสัตว์เอ้ย
พี่เอกยืดขวางผม
เอ้า
หมด
โอ้ตาย เบอร์ริวด้วย พี่เอกขวางผมปุ๊บผมใส่โดนหลังพี่เอกเลย อ้างว้างเลย
หมวกกันน็อกซีซั่นใหม่อะเนี่ย
ใช่ น่าจะ เอ จี วี